ปัญหาฟันของพี่นะคะก็คือจะเป็นฟันล่างคร่อมฟันบนพอเราอายุมากขึ้น เราก็จะเห็นชัดมากขึ้นมีลักษณะการยื่นของคางอะค่ะมันมากขึ้น ความมั่นใจในการยิ้มอะค่ะมันก็จะมีลดลงไม่ค่อยอยากถ่ายรูปอะค่ะจากการที่ไปคุยอะค่ะหลาย ๆ ที่เนี่ยก็แนะนำว่าจะต้องไปทำการผ่าตัดจนกระทั่ง search ไป search มาก็มาเจอ Smile Together มีเคสในส่วนของการจัดฟันฟันล่างคร่อมฟันบน ก็เลยมานั่งตามดู แล้วก็เลยเข้ามาคุยกับคุณหมออีกทีหนึ่งค่ะ พอได้รับคำแนะนำต่างๆ แล้วก็จากการตัดสินใจเนี่ยสุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจจัดฟันกับทาง Smile Together ค่ะ ซึ่งมันก็จะมีการเลือกในลักษณะของการจัดฟันมันมี สอง แบบ ก็คือแบบที่พี่เลือกอะค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของดามอน ซึ่งมันจะเป็นลวดที่มันเป็นสีเงินก็ทำงานเนาะบางทีลักษณะของเวลาเราไปหาลูกค้าหรือเราไปพบผู้ใหญ่อะค่ะ มันก็จะทำให้เราดูเรียบร้อยดูสุภาพมากกว่าถ้าเทียบกับการลักษณะของเป็นตัวยางที่เป็นสีๆเนาะตอนนี้จัดฟันมาแล้วทั้งหมดประมาณปีครึ่ง ซึ่งจะเห็นชัดเลยว่าฟันเนี่ยจัดเรียงตัวสวยขึ้น ฟันล่างที่เคยคร่อมฟันบนเนี่ยไม่คร่อมแล้วนะคะ ก็ทำให้มั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะทั้งในส่วนของการถ่ายรูปหรือการยิ้มนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องฟันล่างคร่อมฟันบนลองมาปรึกษากับทาง Smile Together นะคะ เพื่อที่คุณจะได้มีฟันที่สวยแน่นอนค่ะ